มาค่ะวันนี้มีน้องท่านนี้มาเล่าเรื่องของเพื่อนเธอให้ฟังนะคะ เธอบอกว่าเพื่อนของเธอเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรล่ะเป็นเพศทางเลือกนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้แต่งหญิงนะคะไม่ได้แต่งหญิงแต่ว่าเขารักชอบผู้ชายคือรักชอบเพศเดียวกัน แล้วก็ทำงานร้านอาหารด้วยกันหลังจากที่ทำงานไปนะคะเพื่อนก็มีแฟนเป็นชาวต่างชาติแล้วเขาก็รับเลี้ยงดูนะคะด้วยความที่เพื่อนทำงานในครัวเพื่อนก็สามารถ คือเป็นเชฟได้นะคะแฟนฝรั่งก็เลยส่งไม่ใช่ส่งสิเปิดร้านอาหารนะคะ ให้แล้วก็ข้างล่างทำเป็นร้านอาหาร ข้างบน ทำเป็นห้องนอนที่พักนะคะคือทำเป็นอาหารจานเดียวคือเหมือนอาหารตามสั่งอะไรแบบเนี้ย แล้วทีนี้ชีวิตรัก ก็ราบรื่นนะคะผ่านไป3 ปี 4 ปีด้วยความที่ แฟนไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยแฟนก็จะเที่ยวไปเที่ยวมานะคะแล้วก็จะส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนคือแฟนเปย์มากนะคะซื้อรถยนต์ให้นู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็จ่ายเงินค่าเช่าร้านนี้ให้ เพื่อนก็จะใช้เงินแบบอู้ฟู่มากนะคะแล้วก็ ด้วยความที่หลงเพื่อนน่าจะหลงเธอบอกแบบนั้นนะคะก็ แต่เพื่อนไม่ได้นอกใจแฟนนะคะคือติดเที่ยวมากกว่าติดกินติดเที่ยวร้านเปิดมั่งไม่เปิดมั่งนะคะเพราะว่า ในเมื่อแฟนส่งให้แล้วก็ไม่เห็นมีความจำเป็นที่จะต้องทำงานมากมายนะคะแค่เปิดร้านเป็นอาชีพนะคะหลังจากที่แฟน มาแฟนจะมาหาทุกปีนะคะ ก็พากันไปเที่ยวก็จะปิดร้านนะคะเดือนนึงก็ไปเที่ยวนู่นนี่นั่น แล้วทีนี้ ด้วยความที่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะเธอไปหาเพื่อนครั้งสุดท้ายบอกว่าแฟนทิ้งนะคะเลิกกันแล้วแล้วเพื่อนเสียใจมากนะคะ ก็เป็นคนพูดน้อยจากที่เคยร่าเริงเพื่อนก็จะกลายเป็นคนพูดน้อยซึ่งเธอก็ห่วงเพื่อนเธอมากแต่ก็ เนาะเธอบอกว่าในตอนนั้นก็ ด้วยต้องทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเงินด้วยเนาะก็เป็น สาวโรงงาน หลังจากที่ออกจากร้านอาหารเธอก็ไปเป็นสาวโรงงานเนาะแล้วก็ยังคงปากกัดตีนถีบนะคะแต่ว่าเห็นชีวิตเพื่อนดีขึ้นอะไรก็เป็นห่วงแต่ละ ก็ไม่เป็นห่วงแต่พอบอกว่าเพื่อนเลิกกันกับแฟนแล้วแล้วร้านเนี้ยก็ต้องปิดตัวลงเพราะว่าแฟนไม่ส่งแฟนตัดขาดเลยนะคะเขากลับประเทศเขาแล้วก็ไม่ติดต่อมาเลยก็ เธอก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีเหตุอะไรเลยนะคะเธอก็ได้แค่รับฟังแล้วก็ปลอบใจเพื่อนนะคะว่าอย่างน้อยๆเราก็มีร้านอาหารเราก็ทำนู่นนี่นั่นไปหรือถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราก็เอาไปทำงานโรงงานกับฉันหรือว่าไปทำอาหารกับร้านอาหารเดิมกับซอก็ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่า หลังจากนั้นอีกเดือนนึงนะคะเธอก็ได้ข่าวว่าเพื่อน ของเธอเสียชีวิตแล้ว นะคะด้วยการ นะ เธอก็รู้สึกว่าเสียใจมาก ก็เลยนำเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม การมีแฟนอย่างน้อยๆ เราต้องทำมาหากิน เราต้องรู้จักเก็บเงินไว้บ้าง ไม่ใช่เวลามีก็ใช้จนไม่เหลืออะไรเลย แล้วเวลาที่เลิกกันหรือไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายก็ช่าง เราจะต้องมีสตินะคะ ต้องดำเนินชีวิตต่อไปให้ได้นะคะ เสียใจทุกคนมันเสียใจอยู่แล้วนะคะ ในการที่โดนแฟนทิ้งหรือว่าแฟนจากไปอะไรแบบเนี้ย แต่เราต้องเข้มแข็งต้องลุกขึ้นสู้นะคะ อย่างน้อยๆเราก็มีพ่อแม่มีคนอยู่ข้างหลังมีญาติพี่น้อง ซึ่งเขาจะต้องเสียใจกับการกระทำของเราแน่นอนนะคะป้าแก้วก็เลยหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องนี้ก็เกิดขึ้น เธอบอกว่าเกิดขึ้นนานแล้วล่ะ แต่เพิ่งมาเล่าให้ป้าแก้วฟัง แล้วก็เรื่องนี้เธอ <laughs> ส่งมาให้ป้าแก้ว 2 เดือนที่แล้วนะคะป้าแก้วก็ยังไม่มีโอกาสมาเล่านะคะ ก็คิดอยู่ว่าจะเล่าดีหรือไม่ดีนะคะ วันนี้ก็เลยหยิบยกมาเล่าเนาะยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องที่จากไปด้วยนะคะ